เอ้ยจับเอ้ยจับเอ้ยจับ
เอ้ยเธอเล่นกับเก้าอี้เหรอบันนี่
เอ้ยจับ เอ้ยจับ เอ้ยจับ
หรือเธอจะขึ้นเก้าอี้หรือขึ้นไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยรู้ได้ไงชายเกิล
อื้อหือก็ฉันเห็นเธอพยายามกระโดดอยู่นั่นแหละ
มันขึ้นไม่ได้อ่ะ โอ้ยได้แล้วแง่ได้นั่งสักทีโอ
หื ม กว่าจะขึ้นได้นะ
้ย เดี๋ยวขอกระทบตูดงามๆลงก่อน สบายจังเลยวันนี้อากาศดีดีได้นั่งเก้าอี้สักที
หือ เฮ้ยกว่าจะกระโดดขึ้นได้ขาเธอสั้นไงบันนี่
สั้นที่ไหนอ่ะ
เอ้า ทุกคนก็เห็นว่ามันสั้นฉันยังเห็นเลยว่ามันสั้น
ฉันออกจะสูงดูฉันกระโดดดีดูดู
โอ้โหย
ดู ด
โอู้ ย
ดูยังว้าใจก็ช่วยด้วยโอ้ยตก
โอ้โอ้โอ้ ยบันนี่ โอ้โหย
ใส่กระจกแตกเลย ฉันมาแล้ว
อือหือ้
โอ ยตกไปข้างล่างนี่ดูท่าเดินฉันดิ
เฮ้ย
ปวดขาหมดเลยอ่ะ
ขาหักไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะแต่ที่รู้ปวดขาดูเดินนะตุ๊ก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 
โอ้โหยปกติเธอก็ขาสั้นอยู่แล้วพอตกลงไปนี่แบบ
เฮ้ย
ขายิ่งหดไปอีก
no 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 ขาใครสั้น
อะ ขาเธอไง
นี่แน่ตีเลย
เอ้าตีฉันทำไมเนี่ย
ก็เธอว่าฉันขาสั้น
หูย
เฮ้ย
อะไร
โดนว่าขาสั้นตลอดเลยเบื่อแล้วนะไปเซเว่นดีกว่า
ไปทำไม
ไปซื้อนมไงจะได้สูงเหมือนเธอบ้างอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ไงกล่องสุดท้ายพอดีเลย
โหย
นี่
นี่เธอเหมาหมดตู้เลยเหรอบันนี่
ใช่แล้วฉันจะได้สูงกับเขาสักที
โหเธอจะกินหมดเหรอเนี่ยเยอะขนาดเนี้ย
ใครเขากินกันวันเดียวละชายเกิล
เฮ้ย
เขากินหลายวันไปดีกว่าว้า
โห
โอ้ยชนโอ้ยก็ล่นเลยอ่ะ
ยโอ้ย ก็เธอเอาไปเยอะขนาดเนี้ยเต็มรถเข็นรถเข็นแล้วเนี่ย
โอ้ยชายเกิลช่วยเก็บหน่อยส
อ่าอ่าอ่า
ิ
โอ้ย
นมเต็มลังเลย
โอ้เธอกินนมหมดนี่คงจะตัวสูงน่าดูเลยอ่ะ
ชายเกิลเดินช้ามันเร็วขึ้นเลย
ให้ฉันขึ้นไปด้วยเหรอ
ใช่ขึ้นมา
เธอจะเข็นทั้งนมเข็นทั้งฉันเลยอะนะ
ขึ้นมาเร็ว
อ่ะอ่ะอ่ะฉันขึ้นแป๊บ
ฉันจะโตฉันจะโตฉันจะสูงฉันจะสูงฉันจะโตและฉันจะสูงเอ๊ะตัวอะไรเนี่ยชายเกิล
โอ๊ย เอ๊ะ เฮ้ย
โอ้ยลูกแมว
นี่มันลูกการ์ตูนแคทปะเนี่ย
การ์ตูนแคทมีลูกแมวเมียว
เฮ้ย
ลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวการ์ตูนแคทมีลูกแมวเมียว ลูกแมวเมียว
หนูมาลีอะเปล่า
นูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียว
โอ้ยน่ารักจังเลยอะตัวเล็กจัง
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ ตัวเล็กจิตลิดน่ารักจะมุตะมิจังเลยอ่ะดูดิโอ
โอ้ยตัวเล็กกว่าเธอเยอะเลยอะ ฉันว่ามันต้องไม่ได้กินนมแน่
้ยดูดิ ดูดิมันเอาหน้ามาถูฉันด้วยชายเกิลดูดิ
อันมันเอาหน้ามาถูเธอหรือถูหน้ามันเธอเอาหน้าไปถูมัน
ดูดิ อะ นี่ดูดิมันเอาหน้ามาถูฉันใหญ่เลยโอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ฉันว่าเอาจริงๆมันไม่สนใจเธอเลยอะ
หรอ
เออ
ดูนะดูนะ
เอ้ยเธอจะทำอะไรอะ
อุ้ย อุ้ยมันเอาตูดมาถูฉันใหญ่เลยชายเกิลดูดิดุกดิกดุกดิกดุกดิก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เธอเป็นคนไม่ถูมันหรอก
อ้าวเหรอ แม่ไอ้ฉันก็คิดว่ามันมาถูฉันตลอดอุ้ยมันตัวเล็กจังเลยอ่ะฉันแบ่งนมให้มันกินบ้างดีไหมชายเกิล
เออฉันว่าก็ดีนะสงสัยแม่มันไม่ให้กินนมแน่เลยอะตัวกระจี๊ดนึง
เออ มาทำอะไรแถวเนี้ยนูมาลีมีลูกแมวเมียว ลูกแมวเมียวลินใส่เลยลินใส่เลยโอ้ยโอเคเสร็จแล้วฉันไม่กินก็ได้นมอ่ะเอาโยนไปเลย
โอ้โห โยนทิ้งเลยนะ
การ์ตูนแคทมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียว กินนมสิจ๊ะกินให้หมดเลยกินนี่เธอกิน
โอ้โห เธอกรอกปากมันเหรอ
กินกินกินเยอะๆกินเยอะๆโอ้ยดูดิมันชอบใจใหญ่เลยชายเกิลดูดิ
โอ้ ย ฉันว่ามันคงชอบกินนมแน่เลยอะ
นั่นนะดิงั้นเราปล่อยให้มันกินนมอย่างนี้ไปนะเราเอานมไปเก็บในโรงแรมดีกว่าชายเกิล
อืม ส่วนพวกนี้ก็คือเป็นของเธอ
ชายเกิลดูท่ากระต่ายกระโดดน้ำนะ
ไหนไหนไหนเธอจะกระโดดหรือยัง ทำไมไม่ลงสักทีอะ
มีน้ำมันเย็นนะเดี๋ยวแป๊บนึงทำใจแป๊บ ตุ้ม
โอ้โห
ไงล่ะท่ากระต่ายกระโดดน้ำเป็นบุญตาเลยนะที่เธอได้เห็นนะชายเกิล
สุดยอดเธอกินนมบ้างยังเนี่ย
พูดถึงนมยังไม่ทันได้กินเลย
โอ้โหเดี๋ยวก็บูดหมดอ่ะ
แต่ประเด็นคือฉันเห็นอะไรแวบๆตรงโน้น มันมีบนงานบอลลูนอยู่ด้านหลังเหรอ
เธอเห็นอะไรอ่ะ อืม บอลลูนการ์ตูนแคทเหรอ
นั่นนะดิดูดิ
โอ้ สูงจัง
โอ้ยสูงกว่าเปรตอีกนะเนี่ย
เออใครเอาบอลลูนมาลอยสูงขนาดนี้
เฮ้ยลงไปดูข้างล่างไหมชายเกิล ฉันว่าไม่ใช่แล้วชายเกิล
โอ้
โอ้นี่ลูกแมวที่เราให้มันกินนมเมื่อกี้ปะเนี่ยมันอยู่ที่เดิมเลย
เอ้ยใช่แน่เลยอะบันนี่
โอ้แล้วตัวอย่างใหญ่อะบะเลิมบะเลิมเลยโอ้ดูมันอ้าว
โอ้ย โอ้ย โอ้ยบันนี่โดนมันจัดการไปแล้วอะเจ้าแมวนี่ยังตัวสูงเลยอะเฮ้ยโอ้ยโอ้ยไม่น่าให้กินนมเลยอะไอ้ตัวสูงแถมยังวิ่งเร็วอีกต่างหากโอ้ยกระโดดอย่างสูงเลยอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยบันนี่นี่ไม่น่าเลยให้เจ้าแมวเหมียวกินนมเนี่ยตัวเองไม่กินแถมให้การ์ตูนแคทกินว้ายโอ้ยไม่น่าเลยอะ เฮ้ยบันนี่เธอไม่น่าให้การ์ตูนแคทกินนมเลยอะ
ก็มันเป็นลูกการ์ตูนแคทฉันก็ต้องให้มันกินนมดิฉันสงสารชายเกิล
โหเธอให้มันกินแต่ดูเธอสิไม่กินเลยสักกล่องเดียวอะ
ก็ฉันยังไม่ทันได้กินไงใครจะไปรู้แล้วว่านมมันมีอะไรสักอย่างอยู่ข้างในอ่ะโอ้ยถ้านมเป็นอย่างนี้ฉันก็ไม่กินหรอกชายเกิล
ถ้าเธอกินคงตัวสูงแบบการ์ตูนแคทแน่เลยอะ
ทำไงดีอะ นั่นนะดิงั้นเราเผามันเลยไหม
ฮะ
เผามันทิ้งเลยดีกว่าเราอย่าเอามันไปกินเลยเดี๋ยวกินแล้วเป็นเหมือนการ์ตูนแคทจะทำไงอะชายเกิล
เออนั่นดิฉันไม่อยากเห็นบันนี่ตัวสูงแบบการ์ตูนแคทแบบนั้นเลยอะ
ฉันไม่หล่อเหรอถ้าฉันสูงอะชายเกิล
<laughs> ไม่เอาฉันไม่อยากให้เธอเป็นแบบนั้นน่ะ
เผาเลยนี่เผาเลยเผาไปเลยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะฉันเนี่ยเป็นไงล่ะดูดิไฟติดเต็ม
เอ้ย บันนี่ ฉันวะ นายไฟลุ
ชายเกิลว้ายไฟติดหลังโอ้ยเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน
ก โอ้ ย
ดับไฟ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 เลย
ลงน้ำลงน้ำลงน้ำไปเลยลงน้ำไปเลย
นี่แน่
เฮ้ยรีบดับไฟเลยบันนี่รีบดับเลยรีบดับเลยก่อนที่เจ้าของห้องจะกลับมาเนี่ย
นี่แน่ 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 โอ้ยฉันเนี่ยเป็นเจ้าของห้องฉันซื้อไว้ห้องเนี้ยชายเกิล
อะจริงเหรอ
ทำไมเธอไม่รู้เนี่ยโอ้ยฉันว่าเราไม่ต้องไปไหนไกลแล้วชายเกิลมันอยู่ตรงนี้นี่เอง
เอ้ยนั่นดิตัวสูงสูง
โอ้ยสูงมากเลยสูงอย่างนี้คือก่อความรำคาญให้คนอื่นแน่เลยว่าแต่เราจะทำยังไงกับมันดีเนี่ย
เอาไงดีอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรายิง RPG ใส่มันไหมโอ้มันหลบได้ตัวมันโปร่งด้วยดูดิ
โอ้ย มันทะลุผ่านเลยอ่ะบันนี่
นั่นนะดิโอ้ยยิงไม่โดนเลยเนี่ย
โอ้ย ทำอะไรมันไม่ได้เลยอ่ะ
จริงหรือเปล่าโอ้ยลองหลายปืนก็ยังไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ยดูฉันยิงสิชายเกิล
เอ้ย
ยิงทะลุหมดเลยอะ
โอ้โห
ทำไงดีหรือว่าเราต้องไปยิงข้างล่างชายเกิล
เฮ้ยบันนี่
เฮ้ยข้างล่างยิงได้
ยิงขาเฮ้ยยิงขามันได้อ่ะ
ฉันยิงขามันได้ชายเกิล
เฮ้ย งั้นจัดการยิงขามันเลยรัวๆไปเลยบันนี่
ลูกกระสุนหมดแล้วอะ
เฮ้ย
อุ้ยฉันคิดออกแล้วชายเกิลว่าเราจะทำไงกับมันดี
ทำไงดีอ่ะ
นี่เลยเครื่องย่อส่วน
เฮ้ยเธอนี่มีของทุกอย่างเลยอะเนี่ยกระเป๋าโดเรมอ่นจริงๆเลยอะ
เราจะย่อมันลง นี เราจะย่อมันลงย่อมันลงมันจะได้ไม่ต้องไปปวด
เอ้ ยเฮ้ย
ชายเกิลช่วยด้วย
เอ้ ยบันนี่มันทำอะไรเธอ
ชายเกิลช่วยด้วย
โอ้ย
ชายเกิลมันกินฉันโอ้ชายเกิลหนีไป
โอ้ ย โอ้ยบันนี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
อุ้ยชายเกิลเธอก็อยู่ตรงนี้เหรอโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นมีเพื่อนร่วมเตียง
เอ้า โอ้ยใครหามเรามาส่งโรงพยาบาลกันเนี่ย
โอ้ยโปรเทคตึงมั่งก็รอโดนแมวตบนี่
เอ้ย
วิว่าแต่ฉันไม่น่าทำให้มันเล็กเลยโอ้ยมันตบเราง่ายเลยอะคราวเนี้ย
นั่นดิแต่ว่าฉันรู้สึกว่าฉันได้ยินเสียงเจ้าการ์ตูนแคทเนี่ยใกล้ๆอ่ะบันนี่
หรอชายเกิลฉันไม่เห็นได้ยินเลยมันอยู่ไหนหรอ
มันอยู่นี่ โอ้
ชายเกิลชายเกิ
ยโอ้ยบันนี่เธอถอยมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ล ชายเกิลฉันโดนมันตบ
โอ้ยมันบุกมาถึงนี่เลยอ่ะ
ชายเกิลให้ตายเธอ
โอ้ ย โอ้ยฉันจะไม่มีที่ไปแล้วโอ้ยอย่านะโอ้ย
โอ
โอ้้ย
ยชายเกิลโอ้โหตัวมันสูงแล้วมันเข้าออกง่ายด้วยคราวนี้ ไม่น่าเลยเรา
โอ้ ยไม่น่าเลย